มาตรการต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกดปุ่มโครงการสนับสนุนสินเชื่อกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเมืองนั่นเองนะคะ ผ่านมาแล้ว สอง วันค่ะ ปรากฏว่าสินเชื่อตอนนี้เริ่มทยอยไปสู่สมาชิกกองทุนหมู่บ้านแล้วนะคะ วันนี้ทีมข่าวของเราค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามที่หมู่บ้านหนึ่งค่ะที่ได้รับสินเชื่อนะคะ เพื่อที่จะนำเงินมาเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมไปติดตามรายงานนี้กับคุณสิตรากิจไพโรจน์กันค่ะ
อู้ได้มาก อย่างสมมติว่ากำลังคิดคิดบางทีก็นี่จะไปหาเงินไม่ต้องไปยืมเขานะคะดีดีกว่ายืมเขาเพราะยืมเขาบางครั้งเนี่ยนี่สองปีครั้งแรกมันปลอดดอก พอยืมเขามันจะมีดอกทันทีไม่ต้องมานั่งเครียดอะไรว่าจะไปเอาที่ไหนอะไรประมาณนี้อ่าหนึ่งล้านค่ะอ่า บริหารจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
สมพิษสะทองล้อมประธานกองทุนหมู่บ้านหมู่สี่ตำบลหัวชุกบัวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเล่าให้ทีมข่าว ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ฟังถึงสินเชื่อที่ได้รับมาตามโครงการสนับสนุนสินเชื่อกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองหลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา โดยสมาชิกในหมู่บ้านจะได้เงินลดหลั่นกันไปจากการพิจารณาของคณะกรรมการกองทุนตามศักยภาพของแต่ละคนอย่างเช่นบุญเลิศสะทองล้อมเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งได้รับเงินจำนวน สามหมื่น บาทเพื่อนำไปใช้จ่ายในการผลิต
กู้ล่าสุดก็ได้ประมาณสามหมื่นสามหมื่นบาท
เอามาใช้อะไรบ้าง
ก็ซื้อพวกน้ำมันซื้ออาหาร ไปค่าต้นทุนซื้อเครื่องมาตีน้ำได้มาได้มาหมุนได้มาหมุนโดยที่เราไม่ต้อง ไปยืมเขาครับผม
กุ้งก้ามกรามที่เห็นอยู่บนมือดิฉันนะคะใช้ระยะเวลาเลี้ยงประมาณ เจ็ดสิบห้า วันค่ะซึ่งสามารถจับขายได้แล้วนะคะและเกษตรกรเจ้าของบ่อกุ้งค่ะก็บอกว่าได้รับเงินจากกองทุนหมู่บ้านประมาณ สามหมื่น บาทนะคะซึ่งสามารถช่วยนำมาลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของต้นทุนค่ะซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยมีกำไรเหลือมากขึ้นและทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยและจะมีเงินหมุนเวียนในระบบมากขึ้นค่ะ
เช่นเดียวกับกลุ่มหัตถกรรมได้รับเงินจากโครงการจำนวน สองหมื่น บาทและเงินส่วนใหญ่ถูกใช้จ่ายไปกับการลงทุนซื้ออุปกรณ์ตัดเย็บเพื่อผลิตสินค้าจำหน่าย
เป็นกลุ่มหัตถกรรมทำตุ๊กตาอยู่ที่หัวชุกบัว ก็ดีได้รับ อืมก็ดี
ได้รับจำนวนเท่าไหร่
สองหมื่นอ่า
แล้วเอามาใช้ทำอะไรบ้าง
ก็เอามาซื้อของพวกนี้เอาอุปกรณ์ทั้งหมด
ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส สาขากำแพงแสนจังหวัดนครปฐมชี้แจงว่า อำเภอกำแพงแสนสามารถทำสัญญาสินเชื่อโครงการได้มากถึง แปด โครงการกระจายเม็ดเงินลงสู่ชุมชนได้แล้วกว่า เจ็ด ล้านบาทซึ่งมากสุดในภาคตะวันตกพร้อมมั่นใจว่าสมาชิกกองทุนจะได้รับเม็ดเงินอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับโดยในส่วนของอำเภอกำแพงแสนเนี่ยเราดูแลทั้งหมดนะฮะชั้น A กับชั้น B เนี่ยจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามกองทุนนะครับเราได้มีการร่วมประชุมประชาคมกับทางกองทุนที่สนใจเนี่ยนะครับ ผลปรากฏว่าเราสามารถที่จะทำประชาคมแล้วก็จ่ายเงินกู้ได้เนี่ยจำนวนทั้งหมดแปดกองทุน นะเป็นวงเงินทั้งหมด เจ็ดล้านสามแสนสองหมื่น บาทนะครับมีผู้ที่ ได้รับเงินกู้นะครับจำนวนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบแปด รายนะครับในจำนวนทั้งหมดแปดกองทุนครับ
สำหรับโครงการสนับสนุนสินเชื่อกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นสำหรับผู้มีรายได้น้อย โดยให้ธนาคารออมสินและธกส.สนับสนุนสินเชื่อกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ระดับดีมากและระดับดี กองทุนละไม่เกินหนึ่งล้านบาท แห่งละ สามหมื่น ล้านบาท รวมวงเงินทั้งสิ้น หกหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานให้กับกองทุนสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน กระตุ้นการใช้จ่าย เพื่อสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานราก กรกิจอินกองงามถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน